ให้เป็นค่ำคืนที่เราจะอธิษฐาน นมัสการ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเราต้องการพระองค์ พระองค์คือคำตอบของเรา พระองค์เป็นคำตอบของเรา พระองค์เป็นผู้นำทิศทางเรา พระองค์เป็นความจริงสำหรับเรา พระองค์ทรงเป็นกำลังให้กับเรา เชื่อเชิญพระองค์ เชื่อเชิญพระองค์ ครอบครองในวิหารหลังนี้ เย รามานาโครานาเยโครามาโตโครามา เยซู องค์จอมราชา พระเจ้า ผู้ทรงสามแดง นินิรันดร์ พระเจ้าเราขอประกาศชัยชนะของพระองค์ อยู่ที่นี่ และขอประกาศชัยชนะขององค์พระเยซูคริสต์ อยู่ที่นี่ และขอประกาศว่าพระเยซูนี้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูนี้มีชีวิตอยู่ และพระองค์อยู่ที่นี่ท่ามกลางเราท่ามกลางการสรรเสริญ เย้ ดวงจันทร์ดวงดาวมืดมน ตะวันยามเช้าเศร้ามน องค์พระผู้ไถ่โลกา ปรีพระชน ถูกตรึงบนไม้กางเขน โลหิตพระองค์หลั่งริน ทรงรับแบกทุกความบาปที่พระองค์ พระเยซูแบกรับความบาปไว้ที่พระองค์ ในลมหายใจสุดท้าย สวรรค์ต้องยอมเจ็บปวด ความมืดฟังร่างพระบุตรของพระ องค์ ที่ในแดนมรณา พระองค์พิชิตความตาย ทำลายอำนาจซาตานชั่วนิรันดร์ แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนประตูอุโมงค์เคลื่อนไปความรักพระองค์มีชัยนิจนิ รันดร์ อำนาจความตายพ่ายแพ้ ต่อโลหิตของพระคริสต์พระเจ้าผู้คืนพระชนชั่วนิรันดร์ชั่วนิจนิรันดร์ทรงพระ สิริ ชั่วนิจนิรันดร์ เรายก พระนามชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชน ยังทรงพระชน เรายังทรงพระชน เรายังทรงพระชน ในลมหายใจสุดท้ายสวรรค์ต้องยอมเจ็บปวด ความมืดฟังร่างพระบุตรของพระองค์ ที่ในแดนมรณา พระองค์พิชิตความตาย ทำลายอำนาจซาตานชั่วนิ รันดร์ แผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนประตูอุโมงค์เคลื่อนไป ความรักพระองค์มีใจ นิจนิ รันดร์ อำนาจความตายพ่ายแพ้ ต่อโลหิตของพระคริสต์พระเจ้าผู้คืนพระชนม์ชั่วนิรันดร์ ชั่วนิ นิรันดร์ทรงพระ สิริ ชั่วนิ นิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิ นิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชน ยังทรงพระชน เอรามารายโร เอรามากานายโรมาโครานายโล เอ เอรามนาโกรามากานาบะโกรยโรโล เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูเราร้องฮาเลลูยาเราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา องค์พระลูกร้องฮาเลลูยา เราร้องฮาเลลูยา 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 องค์พระเยซูมีชัย ชั่วนิจนิรันดร์ทรงพระ สิริ ชั่วนิจ นิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชน ยังทรงพระชนชั่วนิจนิรันดร์ ชั่วนิจชนะพระเจ้าทรงพระสิริของพระเจ้า ชั่วนิจนิรันดร์ชั่วนิจนิรันดร์เรายกพระนามชั่วนิจนิรันดร์พระเยซูยังทรงพระชน ยังทรงพระชน พระองค์ยังทรงพระชน และทรงชัยชนะเหนือความตายเหนือความบาปเหนือมารซาตาน พระองค์มีชัย โดยพระนามพระองค์มีชัย พระนามพระองค์มีชัย พระวิญญาณของพระเจ้าเทลงมา เชิญพระวิญญาณเชิญพระวิญญาณเอราบาโกรามาติริชา ริชา พระสิริ พระสิ ริ ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระองค์ ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระองค์ นามีฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระองค์ ฮาเลลูยา นั้นมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์มหันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ มีฤทธิ์ล้างบาปฉันฤทธิ์อำนาจมีในโลหิตพระองค์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์ ฤทธิ์มหันต์ ฤทธิ์อำนาจมี ในโลหิตพระคริสต์อัศจรรย์มีฤทธิ์ล้างบาปฉัน โอ้ โอ้ ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู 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 หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจาง หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจา ทรงเป็นเครื่องบูชาตายเพื่อเรา เต็มใจ ให้เรา โดยไม่เสียดายใจเรารอดบาปประตูสวรรค์เปิดแล้ว ฤทธิ์อำนาจมีในพระองค์ ฤทธิ์อำนาจมีใน พระนามพระเยซูใช่แล้วพระเจ้าฤทธิ์อำนาจมีในพระองค์ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู ฤทธิ์อำนาจมีในพระนามพระเยซู หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ โอ้ ก่อนจะพระเจ้าลุกขึ้นมา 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 ก่อนจะพระเจ้าลุกก่อนจะพระเจ้าลุกขึ้นมา ก่อนจะพระเจ้าลุกกองทัพพระเจ้าทั่วประเทศไทยจงลุกขึ้นมา กองทัพพระเจ้าลุกกองทัพพระเจ้าบรรดาคนของพระเจ้าลุกขึ้นมาทหารของพระเจ้าลุกขึ้นมาปฏิวัติประเทศไทยปฏิวัติคริสตจักรปฏิวัติความเชื่อ โอ้ หักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำหักโซ่ตรวนทำลายโซ่ตรวนมาลายหักโซ่ตรวนจองจำ พระเจ้าเราขอประกาศชัยชนะของพระเยซู ลูกขอประกาศชัยชนะของพระเยซูอยู่เหนือทุกอำนาจที่ปกครองประเทศไทยลูกขอประกาศชัยชนะขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทำสำเร็จบนกางเขน ว่าไม่มีอำนาจใดไม่มีเทพสัตเทพใดไม่มีมารซาตานตนใดที่จะมีชัยชนะเหนือพระนามของพระองค์ และบัดนี้พระเยซูอยู่ที่นี่ บัดนี้ชัยชนะของพระองค์อยู่ที่นี่ เปลี่ยนแปลงเถิดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเถิดโลกนี้ ชำระคริสตจักรของพระองค์ชำระคริสตจักรของพระองค์ ทวงคืนบรรดาลูกๆพระองค์ทวงคืนบรรดาคนของพระองค์คนของพระองค์ก็เป็นของพระองค์ไม่ได้เป็นของซาตาน ลูกของพระองค์เป็นของพระองค์ทวงคืนมาแด่พระองค์พระเจ้า พระเจ้า โอ้ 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 ฮาเลลูยา พระเจ้าลูกขอประกาศว่าพระเยซูทรงครอบครองอยู่เหนือประเทศไทยอยู่เหนือโลกนี้ บรรดาคนที่ถูกเลือกไว้ บรรดาคนที่ถูกกำหนดไว้ ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะลุกขึ้นมา ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้เปลี่ยนแปลงประเทศไทย เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ชำระคริสตจักรของพระองค์ ชำระคริสตจักรของพระองค์ เรียกออกมา เรียกเขาออกมา ขึ้นตรงต่อพระองค์ เพราะพระองค์คือจอมราชาเพราะพระองค์คือจอมเจ้านาย พระองค์เป็นจอมราชา เป็นจอมเจ้านายเหนือทั้งโลกา เป็นจอมทัพ เป็นแม่ทัพใหญ่ นำหน้าไป เปลี่ยนแปลงประเทศไทย เชิญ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  เชิญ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  ฮิรามานามาคุรานาเยโรมานาคานา พระสิริ พระสิริ เทพระสิริของพระเจ้าลงมา เทพระสิริของพระเจ้าลงมา เทลงมาเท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 พี่น้องรับเอารับเอาเยรามาโกราเทลงมาพระสิริของพระเจ้าไฟ ไฟ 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 ชิรามาโครามาคานามาโครามาโครามาสุโร เอ คุรามาคุรามานะยคุรามาคุรามาคารายาโรโมคุรานะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเรียกบรรดาคนของพระองค์ บรรดาลูกๆของพระองค์ กลับมาอยู่ใต้การปกคุมของพระองค์ พระองค์เป็นศีรษะของเขาเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นศีรษะของคริสตจักร พระองค์เป็นศีรษะของเราทั้งหลาย ที่เป็นพระกาย จะไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้น ระหว่างศีรษะกับพระกายได้ต่อไป ทุกอวัยวะ จะเข้ามาเชื่อมต่อกับศีรษะทุกอวัยวะจะเชื่อมเชื่อฟังศีรษะ คือพระเยซูคริสต์ เชิญเถิดพระองค์ ถึงเวลาแล้ว ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมา พระองค์กำลังชำระเจ้าสาวของพระองค์ ชำระคริสตจักรของพระองค์ ชำระ แยกออกมา แยกคนของพระองค์ออกมา อยู่ภายใต้พระองค์ ที่เขาจะถูกนำโดยพระองค์ เชการาบาโกราบาคาราบาโกราบากานาบาโกราบากาสนาบาชิการาบากาสัน ขอพระองค์เขย่า สั่นสะเทือน ครั้งใหญ่ในฝ่ายจิตวิญญาณที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้พระเจ้าค่ะ วันนี้วันเพนเทคอสต์ที่พระองค์จะเทพระวิญญาณของพระองค์มา เทพระสิริของพระองค์มา ฮาเลลูยาโอราบาคารามาคารา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราทั้งหลาย นำเราทุกทุกย่างก้าวนำวิธีการนำแผนการของพระองค์ ให้เราได้ทำตามแผนการของพระองค์ ให้เราได้ทำตามวิธีการของพระองค์ สิ่งที่ตามองไม่เห็นสิ่งที่หูไม่ได้ยินสิ่งที่คิดไม่ถึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียม ไว้ให้สำหรับคนที่รักพระองค์ ลูกเชื่อว่าลูกจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ การจัดเตรียมของพระองค์ในวันนั้นพระเจ้าค่ะ โกราบาการาบาการาบาการาบาโกโรบาการาบาการาบาการาบากาชิ ขอการปกป้องมาถึงบรรดาคนของพระเจ้า ขอการปกป้องมาถึงบรรดาคนของพระเจ้า การปกป้องมาถึงบรรดากองทัพของพระองค์บรรดาลูกๆของพระองค์ที่ขับเคลื่อน ในฝ่ายจิตวิญญาณขอการปกป้องและชัยชนะของพระองค์ที่จะเกิดขึ้นเหนือชีวิตของเขา อุดรูรั่ว ในชีวิตของเขา ให้เขาได้รับการปกป้องจากพระเจ้ามารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนแม้แต่เส้นผมของเขา แม้แต่ขนหน้าแข้งเขามันจะไม่สามารถแตะต้องเขาได้ โปรดจะพิทักษ์รักษาพวกเขาให้ปลอดภัย ในแผนการของพระองค์ พระเจ้าทรงปกป้องกองทัพโยชูวาได้ฉันใดในขณะที่เขารบ พระองค์จะปกป้องกองทัพของคนของพระเจ้า ด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าข้า เชการาบะโคราบะการาบะกาซานาบะ ขอการเปิดเผยสำแดงอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ขอการเปิดเผยสำแดงที่เกิดขึ้น ขอการเปิดเผยสำแดงที่มีลึกขึ้นมากขึ้น เพื่อจะเห็นการนำทิศทางของพระองค์ มาสู่เราทั้งหลายมาสู่พี่น้องทุกคนที่จะเคลื่อนไปตามพระองค์ ฮาเลลูยา ชิงาราบะโครามาสโล ฮาเลลูยา